พี่น้องสาวอีสานบ้านๆสิพาพี่น้องเบิ่งเขาเจ้ายกกระดุงเด้อจ้า สาวอีสานบ้านๆยกบ่ได้ดอกพี่น้อง ง่ายไปหลายหม่องละ สิหาหม่องยกก็ยกบ่ได้เทื่อ โอ้ บาดนี่พี่น้อง แตกสุดๆ ปลาซิวน่ะ สะออดนำเพิ่นอยู่ดอกเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆ กันพี่น้องบัดนี้ ว่าสิไปหาหม่องยกว่าซั่น เอาไปเอามาบ่มีหม่องยกเลยล่ะ ยืนอยู่หม่องปากท่อ โอ้ ปลาซิวมันไหล มันแล่นลงท่อนี่แหม เด้ๆๆๆ ป๊าด เป็นสายพี่น้อง เห็นปะ ปลาซิวมันแล่นลงปากท่อนะ ไปใส่สาย
บ่ ไม่ฮอบแล้วมันติดนี่ล่ะ มันดังไง
เป็นปลาปวก ทางพุ้นก็ได้นะพี่น้อง อยู่หม่องพุ้นก็ได้ คุณยาย เราหมุนปลาหมุนน้ำมา ข้ามคลองมา
นั่งยกโขยกโข
นั่งยกซะนะ เออ ดี
ปลาก็น่าอายมาแล้ว
แม่อุดตึกป่ามาบอกห้อยกาดเลยนะ แม่อุดไปตึกป่ามาเหรอ
ปลาขาวตะมุ่นน้อยพี่น้อง
นะ
ทางตักเอาอยู่แต่ละเนาะ
ก็ได้อยู่ได้เลย
เออ ปลาขาวตะมุ่น
พี่มันเอียงขาอยู่
มาแล้วหันมันป่าซอแต่ว่าซ้ำเป็นมุมอยู่เลยแต่ว่าน้อย
นี่จ๊ะ
พากันกายเนาะ
เข้าแล้วเหรอ
บ่
จ้า
หุ่นก็
เอามาส่งเราแม่
บักนานี้นะ อาน้ำมีรถเด้นี่
นี่ยาย ยายมาพี่ ไปจับอยู่ปลาซิวพี่น้อง กระดุงน้อยไปตาหักตาหักดอกสามศอก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ห้างพุ้นน่ะพี่น้อง
แล้วใส่
ปลาขาวมุ่นปลาซิว
จะออกไปนาแล้วมันยังบ่ใหญ่มอง
ของยายน้ำมันสิซัดแฮง
เราถือแล้วสิใหญ่ซะบ่
โอ้
น้ำมันสิซัดแฮง ของกระดุงน้อยหม่องอยู่ปากท่อมึง
ยามันฝนตกก็มาหือดอกไอ้ผู้ใดมาหาผักเจ้าไหนล่ะ บักเอกมาหาผักเจ้าล่ะ
เออ เอก
เออ ว่าไปแล้วล่ะ มีแต่อดเอามาเอาไปที่ไหน
ปลาซิวปลาบาอวด
น้ำมันกระดุ้งน้อย
คอมันอยู่เขาได้แล้วนะ
พ่อน่ะ
แม่ส้มลกเกี่ยวหญ้าออกอยู่มื้อเช้านะ
เป็นเชียงยาวแล้วเหรอ
ค้าเลาะมัน หิ้วก่อนหิ้วแขนเอาอีน่ามันอยู่ได้จังบ้า
โอ้ยยายส้มนี่หันแล้วเหรอ
โหลมันอยู่มื้อเช้านี้บ่ได้แล้วมันก็หนีแล้ว เออ มันจะได้ปลาซิว มันบ่ได้
อืม
มันมาเป็นหมูจังสิถือกมันบ่มาก็บ่หือ
รักคนได้น้อยอยู่ บ่ได้หมก
ไม่เจ้ยคืนมาบ่ละ
มาไปแล้ว แม่เดือนก็เมื่อแล้ว
เดือนที่ให้มาให้แล้วเลย
แม่เดือนนั่นก็นะเดือนมันเหนือนะแม่เดือนนะ เมื่อแล้วมันก็ได้
แม่ไปเตียแล้วก่อน
ท้องอะล่ะอันเนี้ยอยู่หั่นล่ะ
ว่า
เออ แม่ก็บ่รู้จักคน มันก่อนเกิดไปสิลงคอแท้ ลงคอแท้
เอามายืนถ่ายคลิปยานไปยกกระด้งเขา
เอาจะคลิปกัน เอาจะคลิปกันนะ ว่าได้เป็นนั่นนั่นซะดอก ก็แต่ให้ FC เบิ่ง
ไปหาซื้อเอาน้ำตลาดบ่มีว่าสามซอก ไม่แม่การ์ตูนนี่ดิ
มาแม่การ์ตูนได้แม่เดือนเอามาถ้าว่าห้าศอกบ่ฮอดว่าซั่นสี่ศอกปลายว่าซั่น
บ่สามซอกน้อยๆนะพอได้ยกซอก
มาเบิ่งทางพี่พี่น้อง เบิ่งทางฝั่งซ้ายเฮา
โอ้
เด้ได้อยู่กระดุงน้อยก็ได้
ว่าสิดีเนาะ
ตึกดีอยู่ตลอดเนาะ
มีอวดเดี๋ยวน้ำไม้ใหญ่มาที่ไหน
ก็เห็นตัวปลาแล่นมาเด้อน่ะเนาะค่อยสิยกนะ
อืมไม่ปลาละเลย
มันสัตว์บ่
มันสัตว์แล้วมาถือมันเต็มฟังแล้ว
น้ำมันใสนะพี่น้องเห็นฮอดกระดุงพุ่นละ ก็เห็นตัวปลาแล้วก็ยกโลดนะ
ย่างว่าลงซ้ายอยู่ในนั่นหัวตัวเขาสิมี
ไม่ใช่ถ้าเอามา
มันไม่เห็นแล้วหรอ
มันหนีแล้วบ่อ๋อหนีละ
อืม อืม
อืมเขาเรื่องในตกเขาดีนะ เห็นไหม
โอ้ยน้อยมันผู้ใดมาถามหามึงอะน้อย เนี่ย ถามคนนึงเนี่ย ทุกคนมาถามหา ถามบ้านคุณน้อยอยู่ไสท่านสิคุณนึกว่ามัน
ลืมถ่ายช็อตนี้พี่น้อง
โอ้ยแม่นั่นน่ะเป็นหกเป็นหกอยู่
ฟังแต่ไปถ่ายฟังนั่น
ใส่แล้วน้ำนะ
ไข่จักเว้ากวนน่ะน้อย
อ๋อ
โอ้อีนี่เรียนนั่นเหรอ ตาย ว่าเอ้าคุณน้อยบ่มีว่าซั่นบ่พอบ่เขียนว่าแม่นจริงบ่แม่นอีน้อยหั่นหว่าว่าซั่น ไปถามเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่าบ่ว่าซั่นบ่เฒ่าซั่นแต่ว่า
งวกมาบ่ทันพี่น้องเพิ่นยก
มีอายุอยู่ว่าซั่นบ่แม่นเด็กน้อยว่าซั่น
ปลาขาวมนน้อยปลาซิว
มาหาบ้านเจ้าบ่
แตกผากๆอยู่
ถามบ้านพ่อบ่เขียนถามกูแล้วก็มาเนี่ยแล้วกูก็บอกเพิ่นไปหามึงหั่นน่ะ บ้านมันอยู่หั่นล่ะข้างวัดหั่นล่ะ มาเบิ่งกันนึงแล้วมันมาซอยอยู่นี่ล่ะจำ
อืมเด้เด้ เด้เด้เด้ พี่น้องเป็นสายเป็นสายอยู่นะ
แล่นลงไปนะ
น้ำใสๆแล่นลงปากท่อนี่
ลงคอน้อยนะ
หลายๆ
แล่นเป็นหมู่เป็นหมู่ลงคอน้อยนะ
มาเอ้ยหามันลง มันลงมา
พอเขาแล้วคุณโอใช่ไหม
โอ้ ยายแม่มก็ได้
เขาหาที่ได้นี่ล่ะ
โอ้เบิ่งยายพี่น้องบัดนี้
ฉันมาถามว่า
จักสิงวกไปทางใดดีพี่น้อง ได้กันซุคนจ้า ได้เอานำก็บ่ทัน
โอ้ยหาที่ได้บาทเดียวนี่นะ น้อยก็เป็นเพื่อนได้มันก็ได้อยู่
น้อยมันไปเอ็ดแจกแจกอยู่ข้างฟังมันก็เอ็ด
งวกนำเพิ่นบ่ทันพี่น้อง <laughs> ยามเพิ่นยกเราก็
คู่เราคณะน่ะออกนะ
ฟังแต่หมุนกล้อง ไปหา
มันงงโพด
ไปหาทางพุ่นทางพี่
ก่อนมาหลายปากคือบ่มา โอ้ยมันก็บ่มา
ได้หน่อย
แต่ก็มาก็ต้องดึง ขนาดมันไงนะยกกระดุ้งเขาเห
เอาย้อนลงไปอีกก็น่ะ ย้อนลงไป
ป่ามันมานี่นะยายจะสิย้อนลงไปอย่าง
บ่ให้มันยึดอันนี้มัน
ไหน มัน
มันคืน
เออ
ก้นทอบ่มีก็ไปอยู่นะ
บ่ถือดอกมันเพิ่ม
ก็คือเดี๋ยวนี้ของแท็กซี่คือเนาะ แล้ว มีต้นมูเม็ดอันเมนูอยู่ไหน
โอ้ย
ได้อยู่แล้ว
บ่เห็นหน้าเพิ่นอยู่คนละที่กัน
บ่เจ้านะ
ได้อยู่ คือกลัวแล้วแล้วก็นั่งที่เดียวก็ลงมานี่ดิ
แสดงว่ายายได้แน่แล้วป่า
แล้วหนังนั้นยายแม่
เลี้ยงนงไงบ่ยาย
เนอะ
เลี้ยงนงไงบ่
เลี้ยงลง
อืม
เขาก็เดี๋ยวมันหนีจากหนองแฮดแต่โดนแล้วมันไปอยู่ใส่
แม่นบ่
อืมมันหนีแต่เศร้าเด้
น้องมันเอาแบบผู้เดียวมันก็ไปเนาะอยู่หนองแฮดมันก็ย่าน
อืม
ว่าคอยก็ไป
ผู้เดียวนะ
อืม
ไปแล้วเสียน
ไปตึกกุ้งมาได้ผู้เดียวนะ
มันไปมันสิย่าน
แล้วมันไปทางไหนถ้าเราเห็นคู่กับลุงแต่เศร้าแล้วมันขึ้นไปอีกแล้วเพราะเห็นมันแดดนะ
ค่อยนะไปผู้เดียวตึกกุ้งได้คนละห้าขีดห้าขีด ไปเนาะ
บ่เห็น
เอามันขึ้นมาเข้า
เนื้อก็เหยียบโต๊ะหมานี่
อืมหั่นน่ะ
มันไล่ไล่ไก่นะ
เหยียบหมาเหยียบมันตายนะเรียกมันออก
โอ
มันบ่เข้า
้ บาดนี้พี่น้อง
งานมันบ่เข้าได้นะ
สองบาทก็มกที่บ่หั่นน่ะ
เออ
เขาบ่เบิดจ้ะ
เอามือแล้วเขาเล่าให้หัว
อืม
มันโดดออกก็มีเป็นบางส่วนพี่น้องจ๋าเห็นบ่
เราแล้ว
นะแตกผักๆขาวจานพานอยู่
อันนี้เราไม่
อ๋อ
น้อยเยอะค่ะ
มันเหมือนสิอ้อมขึ้น
แต่สะอ่อนเนาะ
ขึ้น
ไม่เห็น
มันแล่นลงปากท่อเนี่ย
รถไถ
เห็นฮอดตัวปลา
รถเย็ดเลย
ส้น
เออ
แม่เตยไปนะ
อยู่เหอะหญ้าน่ะ
โอ้พูดน่ะบ่
ลงไปพูดกับเย็ดคอ
เล็กเลยยายหอกมันขึ้นมาเบิดน่ะ
สองคนพูดน่ะบ่
เออ
อยู่นี่อารมณ์ใหญ่ยกบ่ได้
สาวอีสานยกบ่ได้ก็มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งแทนดีกว่าพี่น้อง
ก็ดังไง
เบิ่งเขาเจ้ายกกันจ้า
ไปพูดมันกว้างใช่บ่
มันก็เป็นห้อง
แพงเอาแล้ว
ไปน้ำเลาะนาตุ้งตู้ท่านเฮนาตู้ไปลองเป็นห้องกันว่า
แล้วแพงเอา
มันถือเบิ่งกระดุมมัน มันจะเป็นมันบ่มีแล้วนี่
นี่สี่ศอกมืดมาอยาก
บ่แล้วจะได้ สามซอกแล้วสี่ซอกมันสิ
นะทำไม่ฟังนะเขาดี
กระดุ้งสามศอกด้วยเนี่ยพี่น้อง
ไปสร้างศาลเอาแล้วเนาะ
โอ้ยายแม่มก็คือ
มันเจอจะที่มัน
หาซื้อเอาสั่งสารก็น่าเล่นยกนี่ละ
สี่ซอกเห็นไหม
เขาบ่สานให้มึงนะน้อย
แรงแพงดากเด้อ
เห็นไหมแพทซื้อ
มึงยัง
มึง
มาอยู่สี่ซอกนะ
ว่าเขาที่สานให้มึงเนาะกูนี่เอาบ่สานให้ผู้ใดเอากูเกือบรอดตาย
โอ้ยย้ายสารนั่นอีกเทื่อนึงถือว่าเป็นปียังค่อยได้ยก
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่เห็นหึงแล้ว
สี่ศอกห้าศอกแล้วไปพุ่นนะน้ำมืออุดพุ่นนะนาตู้มือพุ่นนะ มันมีหลายหมู่เป็นตะตึกได้อยู่
กระดุ้งไฟมันหลายยุ่งละ
เขาว่าโอ้เขาอยู่ตัวไหนพี่น้อง
ฟัง
บาทละตัก
มันแดดมันสิลงหนีเบิ่งแนมันบดมันยังคืน
ได้เกือบทุกบาทนะพี่น้อง
เป็นตัวไป
แม่พร้อมลงก่อนกูสิหนีกูที่ลงหนองแฮดกู
เห็นฮอดตัวปลา กระดุ้งสามศอกนี่เขาเจ้าว่าสารเอานี่พี่น้องอันประมาณราคากับพันกว่า
มันจมอยู่เดียวนี่
แล้วแต่น้อยแต่ใหญ่จ้า
อืม
พันปลายพู้นล่ะพี่น้อง
โอ้ยยายไฟมาเมื่อยอะเขาไปแล้ว
อยู่หั่นละนะ มันพอได้จับอยู่ด้วย กูสิไปเอาเล็กได้ละนก
สาวอีสานบ้านๆขยายให้เบิ่งจ้า
ไม่เตยก็สิได้อยู่
เห็นบ่
เอามันเอาอยู่หรอ
เออแม่นเห็นมันตักอยู่เด้อ
เบิ่งยาย
อันมันตกซุมื้อซุมื้อเป็นเดือนมันก็
ยก พี่น้อง น้ำใสๆเห็นฮอดขากระด้ง
อย่างมันแล้วบ่ได้ขีด อาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์ไม่ได้ขายเนี่ยอย่างก็ได้
เว้ยจะใต้ถึงเดือนแล้วไม่ได้ถาม
ถูกบ่
เข้าบ่เข้าบ่โอ้
โอ้ยหนีเบิด
เข้าอยู่เข้าบ่เบิด นั่งเบิ่งอยู่นี่แหละพี่น้อง
เนี่ยของแม่สร้างเลยนะถืออีหลี
เออ ฟังได้อยู่
เนี่ยเพิ่นถึกดีดีสุบาทจ้า
ได้อยู่แล้วหอยยก หอยม้ามายกนี่ฉันท้าให้กิน
มาย กแทนเพิ่นน่ะ
อ้าวออกแล้วเนี่ย
โอ้เห็นบ่
น้องแหกก็สิได้อีกแล้วเด้อ
ตรวจออกได้น่ะพี่น้องได้เป็นบางส่วน
น้องกินป้อมก็สิได้แล้วเนี่ยปลาลงเนี่ยมา
มาพอกินผู้ดี แม่นมาซะน่ะ มึงจะมากินข้าวใช่ป่ะ
เออเฮาที่มายกรวดเราต้องยกต้องมาได้แล้ว
เพิ่นสิไปกินข้าวพี่น้องแล้วเพิ่นสิมาใหม่เนี่ย
มาซะน่ะกระด้งกูบ่ใหญ่ดอกสองศอก
มันที่มาแอ่นี่แอ่นั่นตานะ
กูก็สิไป
นี่
จากอันนี้
ยกแก่
ยางบ่
กระดุงสองศอกเขาจะเอามาสองศอก
ตะพุ่น กระด้งกูใส่บ่ใหญ่
มาแทน นี่จ้ะ
นี่หอยที่มาใหม่
ดิ
เอามาหงยางมาเหี่ยวหินไม่มีห้องนะ บ่เอาหงยางมา
โอ้มึงใส่ของยางเอา
เออ
กูสิเอาใส่ของเขียวกูที่ตัวตั้งใจสานก็สิบ่โดนได้เนาะ
เจ้าไหนเปลี่ยนใหม่
เออ
แมน
นั่นมันบ่ใหญ่น่ะเด้เบิ่งให้แม่เนี่ย
เอาอีบ้านนี้ก่อนเด้อ เอาบ้านนี้ก่อน
กระด้งหยังสิไปใหญ่ตึกใส่ก็ได้น่ะเนี่ย
เอาเบิ่งทางพี่พี่น้อง
เนี่ยสองศอกนึงน่ะ
เพิ่นสิกลับไปกินข้าวแล้วจ้า
แต่ว่านะให้
เออ
เพิ่นมีคนมาเปลี่ยนละ
อันสามศอกก็ขายสี่ศอกก็ขายเหลือสี่ศอกกับสองศอกเช้าปันนี้
ข้าว โอ้ข้าวหน่อยอยู่
แม่แขนอยากได้ยังก็มาซื้อเพิ่น
บ่ขาย พอละบ่ขายปันนี้
เอาใส่เนาะ
บ่ได้สารละ
น่าสั่งขายทั้งหมดนะให้
โอ้แม่น่าขายตั้งสามด่าง
ตาอีกแล้วบ่อีก
โอ้สารขายเนี่ย พี่น้อง
เช้าสารแล้วบัดนี้
เดี๋ยวมันเรียนออกมานี่ก่อน
ตาบ่เห็นหู
<laughs>
ขึ้นมาค่ะแม่
บ้านผู้ใดก็
เออเอามานี่ก่อนเอาแล้วที่เขา
บ้านผู้ใดก็แม่นบักเดือนว่ามันเหนือน่ะแต่ว่ามันห่างว่าซั่น
มันไถสั้นน่ะอยู่ส้นนั่นน่ะ
แม่เอ๋ยแม่ทอบแม่นเบิด
อยู่ใส่แม่เตยแม่ฮอบน่ะ
ละนี่พวกละ
ฮะโอ้ยบางหันมันกระดานละ พันพุ่นละ บัดนี้มันบ่ได้สารแล้ว
อืมไหน
บ่มีแล้ว
ลูกสายเอามาเอา
ก็แม่น่าก็บ่ได้เอาใส่หงเท้าหงตีนมา
ไม่ใช่ให้ตีนเป้ารถอีหอย
กูก็บ่ได้เอาหยังมาตีนกูนะกูคือลืมเกิบบุตรกูก็บ่ได้ใส่มาแฮนที่กูสิใส่เกิบบุตรเนาะกูก็คักอยู่ มาดนแล้ววะเนี่ย
เออมาไม่ห้านี่พละ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งป่าเพิ่นเทกใส่ถุงพุ่นน่ะ
แล้ว
โอ้มันก็ได้หลายอยู่ต้นนะ
เบิ่งพี่น้อง
ไปย้ายกูมกเลยเด้อ
เดี๋ยวตะบักหลาย
นี่ เอา
ตัวนี้ก็มีมกเด้
ที่นี่แหละพอฟังเนี้ยใส่ทิ้งมก เอาลงมุมมันมีป่าอยู่เคาะให้เนี่ย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งป่าเพิ่น
มึงก็บอกให้มันเบิดเกาะมึงเสียไว้แมงหยัง
เด้
มึงเที่ยวไปทางไหน โอ้กูก็งึดหลาย
แดดดีๆกับคล้องมันแดดดีๆได้น้อยเข้าแล้วก็คล้องมา
ลงนะคะหัวอย่าออกเออไม่เฮีย
มันคาไว้หันบอก
ทำมันค้าอยู่ไง ตัวอื่น
<laughs> พี่น้อง
กูว่ากูสิไปยกแขนนะหันว่าดิ
ปลาขาวปลาซิว
เหนียวรวง
นี่แต่ตัวงามๆพุ่นนะ
เจ้าหาซ้อมมึงแก่นั่นแล้วอย่าว่าโยต้องซ้อมมึงเอาลูกมัน
นี่ล่ะ
แม่นซะบ่กูขึ้นยกแล้วขึ้น
เออสะอ่อนเนาะ
ซ้อมมึงป่าก่อน
เก็บสมปลาน้อยก็แซ่บหมกก็แซ่บใส่ผักอีตูหอมพี่น้องอะ
กระดุ้งนี้จะสามกระสอบขึ้นน่ะสาม
ก็จะไปกินข้าวแล้วจ้า
สามบ่เนี่ย กระดุ้งน้อยๆยกใส่ก็ได้กูบ่ได้ดังใหญ่มันนะ
อย่างเงี้ยก็โยกให้น่ะ
ดังใหญ่ที่ซอกตาบักจ้อยไปหน้าจักมันได้บ่ได้บ่เห็นมันมาให้ป่านนี้สะพัดอัน กินข้าวง่าย
ก็สิได้แต่คนก็เป็นจำปั๊มอยู่คนเนาะ
แม่น
อยู่ไส
นาตู้บ้านจะบอก
นาสุมาศ
แม่เจ้าหาก็มาแต่ให้
ได้ดินะ
โอ้อย่างที่
เขาจะไปตึกกระดุ้งว่าท่านเอาปลาเอาน้ำไม้มาขาย
นี่ใครเอาหน่อไม้มาขาย
มันสิเข้าป่าหน่อไม้เมื่อวานก็บ่ได้เข้าตัดป่าเมื่อยแล้วละมาเลย
แก้ว เอาน้ำไม้มาแต่ว่าสองกระสอบพ้น
แถวมา
เอากระยามา
แถวมา
น้องสาวเอียนนี่นะ
เอามาขายกระยาเขา
<laughs>
ว่าเจียนเอาหน่อไม้เมื่อวานก็บ่ได้เอาตัดป่าเมื่อย
เมื่อวานนี้ก็ไป หานะ
ตัดป่าเมื่อยแล้วเราบ่ได้เข้าไปหา
ไปหามาต้มนะ
โอ้
เอามา
แตกผัก
เมื่อวานนี้เขาก็ไปหามาต้ม
เอาแล้วก็แลนคืน
พอกินข้าวแล้วค่อยขึ้นมายกรถนะ
เออ มาเชิญบ่ให้มาแม่จะไปฉันเอากูจะไปนะฉันดอกกระด้งน้อยๆกูนะว่า
เบิ่งโผล่มาแต่ละไม้แก่นั่นน่ะมึงเห็นโต
มันสร้างก็ลงคลองอยู่บ่แม่นบ่
พอบ่ได้ไปมึงเจ้า
มันแลนบ่
เอา
โอ้แม่
นี่นะ
ทางพี่พี่น้อง
ตาเนาะแม่ตาก็แม่นูแม่นู
บอกแล้วแด เห็นโตยกแล้วอยู่
ท้องนะเขาบ่ได้ไป มันเสียได้มันมาเสียได้
มาแจกพละเพิ่งขึ้นไปละ
แก่นี่หว่าให้แก่หุ้น
จักแล้วบ่ได้ไปยืนนั่น
แกพวกเจ้าหนาป่ามันมาน่ะ
เนี่ยบอก ตอนมึงแก่นี่เราว่าที่
โอ้บ่ได้แล้วบัดนี้
ลูกก็สิเห็นตาบ่เห็น
ตาบ่ดีดอก
บ่ได้แล้วบัดนี้นะ
เอาได้พอกินได้นะซ้ำนั้นนะ
โอ้เขาเมื่อสามเทื่อละสองเทื่อละ
แม่นใช่บ่
เดือนที่สามไปแล้วนี่
ตามเรือแล้วแม่ฟังนะ
โอ้เขาให้เบิ่งแก่นี่ก็บอก
โอ้เบิ่งทางพี่พี่น้อง
ว่าแสดงว่าน้าแม่นั่นก็ถือด้วยนะเนาะ
นะคุณมาดนะ
ลาตุมาศน่ะ
นาตุมากก็คือเหมือนกันนะ ก็ได้ของมา
คือมันมาของมูมันต้องที่
น้ำไม่นัดเด่นบ่มีน้ำนะจริง
จ้ะ ดุ้งน้อยคือใส่ก็ได้ขึ้นนะพอที่บ่ดัง สาวใจดังง่ายไป
แม่อุดบ่ด่างน้อยไปมันก็บ่ด่างมันใหญ่ด่างใหญ่มันก็สิอยู่หั่นแล้วน่ะเนาะแล้วมันขึ้นมาด่างน้อยหั่นน่ะ
ป่ามันซ้อนะ
มันซ้อไปเบิดละมันเลาะนาที่โลดมันนั่นน่ะซ้อเบิดละ
มันเข้ายากใช่ไหม
อืม
นะกูบ่ได้นะ
โอ้เบิ่งยายพี่น้อง
มันไม่ได้เลย
พี่น้องมาเบิ่งยาย
โอ้เจ้าคือได้ใช่ไหมยาย
โอ้
ฟังพี่
ย ก็มาทอหมองนั้นแล้ว
หมุนกล้องนำก็บ่ทันเขาเจ้ายกพี่น้องอยู่สองฝั่ง <laughs> ฟัง สองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาบัด อิหยังเอาโลด
น้อยไม่ถือแล้ววะแบบนั้น
หากระดุ้งมายกไป
บ่มีกระดุมน้อยๆนะมีแต่กระดุม
หากระดุ้งน้อยนะยกเชียง
พยายามจะไล่ตรงนี้
กระดุ้งสามศอกอยู่บ้านแม่ตู้กูสานให้แล้วนะแจ๊กแล้วยกอยู่บ่ กูสานให้แล้วนะกระดุ้งสามศอกอ่ะ ของแม่ตู้กูนะ
อันตู้เมนหวะ
ฮะ
ตู้เมนหวะ
อืม สานให้แล้วสามศอก
บ้านตู้เมไปยายเขียม ยืมบ้านตู้เมมาฮะ สามซอกนะ
สามศอกสานให้แล้วนะ
เอ้แม่
กระดุ้งน้อยนะสั้นนี้ล่ะ
ไม่ตู้นั้นเราบ่ไปยกดอก
โอ้แล้วยกมาได้ล่ะ เชิญละมาฮะแม่
ไอ้
<laughs>
สิเด้
จริงเราอยากยกอยู่เราย้ายยังลงคลอง
ไปเด้อสนอก
โอ้
ผู้ไหนวะแต่ละบาทน่ะนะให้เอ
ปะทิโท พี่น้องเห็นฮอดตัว้ปลา
ย
มันไปลงแก้วน้ำลายเนาะ
โอ้
แก้วน้ำลาย
แม่ฟางมาแล้วก็โทรยกแล้ว
มันไหลมาห้องนี่เนาะพี่น้องมันสิเข้าท่อพอดี
คนเป็นป้างก็จะเป้ามาแต่เขาโยกได้ก็โยกเบิดเต้านึง
บัดเนี้ยสาวอีสานสิให้พี่น้องเบิ่ง
คนก็ปวดคือกัน
บาดนี้บาดสุดท้ายเดี๋ยวเอาไว้เทื่อหน้าเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง
จริงมาแม่นห้องเราได้อ่ะมันไม่ทัน
เอาไว้คลิปหน้าค่อยเบิ่งใหม่จ้า
มันแดดจะนอนเขาลงคลองมาพี่ปะซิวไปเจ้าได้อยู่
เบิ่งบาดนี้บาดสุดท้ายพี่น้อง
เออน้ำเอามา
เออ
นี่ของเราน่ะบนลมดอก
โอ้ยไม่ได้แล้วแบบนั้นสามารถละ มันลงมาทางนี้ มาก็โตเลยนะ ก็มาตายที่ดีอ่ะ
โอ้
พูดนะมันจะลงทางพูด
แต่ละสาวอะพี่น้องเบิ่งเอาโลด ทางบ้านสาวอีสานนี่ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายละทางบ้านอื่นนี่หลายกว่านี้ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
โอ้ทางบ้านอื่นป่าเพิ่นบ่อึดเนาะบ้านเฮามันอึดมัน
บ้านอื่นทั้งหลาย
ทางบ้านเฮามันป่ามันอึดมันอยาก
ยากเนาะ ก็ตามมันอึดมันยากหั่นล่ะไป
ทางบ้านเฮาก็ได้แต่พอกินจ้าพี่น้อง ตามที่เห็นนี่แหละจ้าส่ำนี้ก็ถือว่าหลายละ
แม่น
เนี่ยเกิดข้ามมัน
เอาพี่น้องได้เวลาสมควรแล้วจ้าจังใดก็ขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆคนนี้นำเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ